สวัสดีพี่น้องชาวออสตูดที่น่ารักเลยนะครับ วันนี้ก็มาถึงแล้วกับหลายคนที่ขอกันเข้ามาโคตรเยอะแล้วก็รอคอยกันมาอย่างยาวนาน ระหว่างกรกับเพื่อนรักน้องรั่วของเขาเอ้ยคิดรั่วไม่ใช่คิดรั่วทุยไม่ใช่ <laughs> กับน้องสาวที่เกาะบนหลังของเขา มันน่าอิจฉาจริงขอบตานี่ดำเมี่ยมเลย แต่พี่น่ะไม่ต้องทาขอบตาดำพี่ก็ดำอยู่แล้วโอ้โหดำยันฮามอยที่อยู่ด้านบน เชี่ยยาวใหญ่จริงๆและนี่ก็คือก่อนที่มันจะโดน buff เพราะว่าก่อนฮามอยยาว คิดว่ามันกากเกินไปเฮ้ยและนี่แหละครับ ก่อนที่จะโดน buff ก็ขอมาบวกคิรั่วก่อนที่แม่งจะแบบคิรั่วตบก่อนที่จะตบคิรั่วยับมานะและที่แน่ๆเลยรอบเนี้ยจะเป็นอะไรที่ตึงมากๆระหว่าง2 ต่อ 1ที่แน่ๆเลยครับ น้องบนหลังของเขานั้น สามารถขอพรได้3ข้ออีกด้วย ข้อที่1นั่นคือการฮิวเลือดบ้านตาม damage ของเขา และ ทำลายศัตรูตาม damage นะครับ แล้วก็ได้ตังค์แค่นั้นแหละ
5 minutes later.
DogBux Shop ร้านบริการเติมเกมราคาถูกสุดคุ้ม รวดเร็วทันใจ พร้อมบริการต่างๆอีกมากมาย อาทิเช่น บริการเติม Robux ID Pass บริการ VIP Server Rate 6บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกดผล map Blox Fruits บริการกด game pass และกดผล King Legacy บริการกดเพชร map All Star และบริการกด game pass map Anime Fighting และยังไม่พอยังมีบริการกดเติมคูปอง RoV Free Fire Valorant โอ้พระเจ้า เยอะจัดจัดและบริการเติมอื่นๆอีกมากมาย ให้ทุกท่านเลือกสรร และบริการ rate 10ใกล้จะหมดแล้วนะ rate 10อะรีบๆล่ะ
Я буду устраивать спецы.
เราก็ตัดเข้ามาในเกมในช่วงที่ผมปั๊มตังได้ตันกันทั้งคู่แล้ว บอกคำเดียวว่าทางฝั่งของขี้รั่วนั้น จะต้องขนตัวเงินอย่างมาแบบทั้งหมดทั้งหมู่บ้านนะแต่ทางฝั่งกรนั้นแล้วก็โอ้โหเป็นอะไรที่โคตรถูก 90,000 ก็ตันแล้ว แต่ฝั่งเนี้ย4 ล้านนะครับน้องๆเดี๋ยวหลายคนไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ตอนที่ผมกำลังอัพตันนะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่ตันไงด้วย damage ต้นเกมที่ 17,136 ที่โคตรรุนแรง และความเร็วการโจมตี 4.8 วิ เรียกว่าพ่อหนุ่ม 4 วิกับพ่อหนุ่ม 30 วิแล้วกันนะครับ จะเป็นอะไรที่ต่างกันโคตรขั้วเลยเชีย <laughs> นี่พระเอกของเรื่องจริงเปล่าวะหรือว่านี่ก็คือพระเอกของเรื่องจริงๆ ระหว่างน้องรั่วกับน้องฮามอยยาวใครจะอยู่ใครจะไปครับจังหวะเนี้ยบอกคำเดียวว่าน้องรั่วเนี่ยทำการรับเล็บแมวเปียวของเขาในการข่วนเบ้าหน้า อย่างมาฮาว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 จริง ยังไม่มีเสียงเอฟเฟกต์อะไรที่น่าตื่นเต้นเลยนอกจากที่จะเป็นเสียงตบมือที่เบาๆ เฮ้ยเขาลืมใส่มาหรือเปล่าฟะ ยาเก่าจริงๆแล้วก็แปะในการใส่ฟ้ากับวง LE ไม่โคตรจิ๋วจี๊สแต่แม่งรัว4วิไง 4.8 นะครับตีไป5วิอะและนี่ก็คือกรหมอยาว เมื่อการลงครั้งแรกของเขาแล้ว damage จะขึ้นต้นด้วย 40,000 ค่าลงอยู่ 24,500 LE ระยะ 70เฮ้ย10วิของเขาเนี่ยแม่งตึงอะถ้าอัพขั้นสุดท้ายแม่ง10วิเหมือนกันเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แม่งตึงมากนะฮะก่อนจะไม่ไก่อีกต่อไปแต่มันไม่ใช่ไง มันโคตรพ่อไป30วิได้ยังไงอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะและนี่ก็คือการอัพของกรให้มันตึงแล้วก็อัพอีก 1,800 2,500 แล้วก็ 3,050 3,075 บอกคำนี้ว่าเปลี่ยน Animation Skill แล้วด้วย damage 66,729 25 หน่วย23นั่นช่างมันเถอะในการชาร์จขึ้นไปสู่เบ้าพื้นแล้วก็มาเปี้ยงก็ให้จังเต็มหน้าเต็มตาจริงแม่โคตรรุนแรง ตรงไหนแล้วก็ยืนนิ่งไปอีก10วิ แล้วก็ง้างมาชาร์จเข้าไปป้ามเข้าไปอีกโอ้โหเต็มหน้า บอกคำนี้ว่าตอนผมอัพตันแล้วจะตะลึงกับ damage ของเขาที่ 900,000 ด้วยการอัพแค่ 60,000 70,000 ประมาณนะฮะในการชาร์จหมัดแต่ละครั้งเนี่ยอยู่ที่60วินาทีแต่ระยะเนี่ย90เลยเหรอแม่งไกลอยู่นะ LE ระยะ90นี่เป็นอะไรที่โคตรพ่อไกลมากๆเฮ้ยบอกคำเดียวว่าไอตัวละครตัวเนี้ยเนี่ยมันจะเอาไว้ตบบิวอย่างนั้นเหรอ LE ไม่กว้างใหญ่ไพศาลเกินไป ว้าวโคตรตึงเลยครับพี่ในการชาร์จ30วินาทีในการเปี้ยงเบ้าหน้าเพียงครั้งเดียวแล้วก็กลายเป็นมิตรพิกกลางอากาศ อ้าวสุดยอดจริงครับพี่ในการโชว์ตูดไกเจเลของเขาอย่าไปมองร่องก้นของเขาสิเขาเขินนะเนี่ย <laughs> โอ้โหโคตรตึงโดย damage ที่แสนอลังการ ถ้า damage เป็นล้านเนี่ยคือ ตอนแรกมันถ้ารวม buff เนี่ยก็ประมาณ40ล้านเลยนะ ตัวเนี้ยไม่ใส่ orb นะครับเรามาดูว่ากรหมอยาวจะกลับมา30ล้านเหมือนเดิมหรือเปล่า บอกคำเดียวว่า <laughs> ตึงแน่ๆเลย ขี้ลงขี้ละไม่เหลือแน่นอนบอกว่า damage ต้นเกมเนี่ยถ้ามันรวม buff ไปด้วยเนี่ยไม่จะเป็นอะไรที่ตึงถ้าใส่ orb ได้นะผมเลยทำการที่จะวาง กรไว้ตรงนี้อีก1ตัวผมจะวางกรไว้ข้างหลัง4ตัวเว้ยแล้วก็วางตรงนู้นอีก4ตัวบอกคำเดียวว่าทั้ง map อะครับน้องๆคือทั้งแถวของผมนี่แหละไม่ได้ทั้ง map นะเรามาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะกันนะ กับกรหมอยาวและขี้รั่วเพื่อนรัก
2 hours later.
และแล้วเราก็ตัดมาช่วงหลังเกมไม่หลังหรอกอันนี้มันแค่ช่วงกลางเกมแล้วกันและนี่คือ damage กรหมอยาวที่แสนภาคภูมิใจด้วย 917,739.9 หน่วย และวิการโจมตี 30 วินาที ระยะ 90 AOE รอบวง เชดในเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ตึงมาก เพราะว่าตัวละคร AOE เข้ามาแล้ว จะเป็นอะไรที่โคตรเทพกันเลยทีเดียวครับ ถ้าโจมตี AOE รอบวงได้เนี่ยคือแบบโดนเป็นหมู่อะครับ แม้ว่า monster จะเดินไปถึงไหน เดินไปอยู่ตรงไหนตรงขอบวง ก็สามารถโดนทั้งหมดเลยก็ว่าได้ โคตรตึง แต่ว่าข้อเสียก็คือแม่ง 30 วินี่แหละ ถ้านับ1ถึง30 แล้ว monster ก็น่าจะเบียนเดินไปถึงหลังบ้านแล้วก็แตกไปเลยแหละ น่าจะแตกอะ <laughs> โอ้ my goodness ทำการชาร์จแล้วก็ต่อยเบ้าหน้าเพียงหนึ่งครั้ง กับ damage อันแสนทรหดอดทนและรุนแรง ในการชาร์จ Animation Effect แบบโคตรช้า และก็เต่าตุ้มเตี้ยมสุดๆ และนี่คือทางฝั่งของคิรัวครับ น้องลวงเขานั่นแหละ ในการพุ่งเข้าไปชาร์จสายฟ้า และก็มีน้องสาวขี่หลังอีกด้วย ช่างน่าอิจฉาบุจะไปแบบเปี้ยงก็ให้ แล้วก็ต่อยเต้นอะไรในการ burn สายฟ้าแบบท่าข่วนแมวเหมียวเหงาจะเด็ดแปะทำให้ศัตรูนั้นติด stun เพราะว่างงกับรอยข่วนของเล็บอยู่ มีความสามารถของเขาหลากหลายกันเลยทีเดียวครับตัวนี้ แต่ข้อเสียอันใหญ่หลวงของเขาก็คือ แม่งโคตร big อะคือแบบอันนี้คือข้อเสียสำคัญเลยนะ ของคิรัวคือสำคัญมากนะครับ คือค่าลงแม่งแพงสัตว์นะฮะจะอยู่ที่เกือบ 4 ล้านกว่าๆกันเลยทีเดียวครับ ประมาณ4ล้าน4แสน4ล้าน2แสนนะโดยประมาณ ด้วยวิการโจมตีที่แสนรวดเร็วของเขาภายใน 4 วิ และ damage น้อยกว่าก่อนไปนิดหน่อย ก็ตีไปก็ 9 แสนเหมือนกันน่ะ แต่ว่าแลกกับ skill กดที่แสน OP ของน้องสาวแล้วก็คุ้มละมั้ง
2 hours later.
และแล้วเราก็ตัดมาในช่วงหลังเกมที่ผมทำการที่จะปิด Animation Effect ออกไป และนี่ก็คือการตัดสินของระหว่างคู่ตัวตึงทั้งสองตัวนี้ เอาละฮะ เรามาดูกันนะครับว่าใครจะชนะ แต่ฝั่งของคิรัวของคิรัวนะครับทำการโจมตีด้วยท่าแมวเหมียวในการเกาไข่ศัตรูฮะทำให้ศัตรู stun ไปชั่วขณะหนึ่งเพราะว่าในขณะชั่วเวลานั้นก็กำลังสำรวจไข่ตัวเองว่าเป็นหมันหรือเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่ เป็นการเกาครับจริงๆๆๆทำให้ตูชนะ อะไรล่ะชะงักไปชั่วขณะหนึ่ง คือมีทั้ง stun มีทั้ง skill กดทำลายล้าง และมีทั้งเพิ่มเลือดบ้านตาม HP ตาม damage พลังโจมตีของเขา และก็มีทั้งเพิ่ม money 10,000 บอกคำเดียวว่าฝั่งนู้นไม่โกงเฮียดูฝั่งของกรครับ ในการชาร์จต่อยเพียง AOE ของเขาแบบเบิ่มๆและก็ damage ของเขาที่ 900,000 พอๆกัน เชี่ยแต่ฝั่งนู้น4วิ 900,000ในโคตรพ่อเหอะเรามาดูกันนะครับว่าใครจะชนะ <laughs> แต่ฝั่งนี้ AOE ไงแต่ฝั่งนู้นวงไม่โคตรจิ๋วจี๊ดเลยครับ วงแบบพอๆกับยูกิ แม่งน่าจะใหญ่กว่านิดนึงอะวงแม่งเล็กจริงฮะแต่มาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะกันนะครับระหว่างสองฝั่งนี้แต่ดูชะตากรรมชีวิตของกรแล้วน่าจะอายุสั้นนะ <laughs> โอ้โห30 วิของเขาน่าจะเอาไม่อยู่จริงๆครับใน wave ที่67ผ่านไปแบบรวดเร็ว บอกเขาด้วยว่า damage สองคนนี้เนี่ยตึงเชี่ยๆกันเลยทีเดียวฮะลงบิวแม่งล่อเป็น8 7 8 หมื่นเอา 7 8 B นะฮะแม่งตึงจัดนะฮะ ผมก็เลยทำการที่เอาเงินที่เหลือเนี่ยอัพคีระให้หมดเลยอ่ะว่าคนมันรวยอะนะดูดิโอ้โหคีระแม่งวางเรียงกระดานเรียงเป็ดไปประมาณ8ตัวแล้วคือฝั่งนู้นเนี่ยกรยังไม่ฝั่งนู้นคีรัวยังไม่ตันเลยครับท่านผู้ชมเชื่อไหม โอ้โหลงแพงเกินฮะทางฝั่งของคีระเนี่ยคือลง1.5 ล้านไงลง1.5 ล้านอัพ1.5 ล้านก็3 ล้านใช่ไหมฝั่งนู้นแม่ง4 ล้านกว่าๆฮะตึงเกินดูครับใน wave ที่68ผ่านไปแบบรวดเร็วครับทางฝั่งของกรนั้นก็กำลังชาร์จหมัดที่แสนหนักหน่วงของเขาเพียงต่อยเพียงเปี้ยมเดียว และแลกกับเวลา30 วินาทีมันช่างจะไม่คุ้มค่ากันเลยทีเดียวเมื่อ damage 900,000 เท่ากัน ผมน่าจะให้มันใส่ orb ได้ไปเลยให้มันวัดแบบซึ่งหน้าไป ถ้ามอนมันหลุดเนี่ยก็ถือว่าเจ้าแพ้ไปซะ เพราะว่าถ้ามันต่อยหมัดเดียวก็น่าจะตายเลยป้าม30 ล้านแม่งรู้เรื่องเลย <laughs> แม่งตึง meta อย่างแน่นอนนะน้องๆ ถ้าอย่างนั้นน่ะ30 วิก็ยังเป็น meta ได้นะถ้าแบบแรงขนาดนั้นนะครับ <laughs> buff ปีก็เฮ้ยมันรวม buff แล้วนี่หว่า30 ล้านอ่ะ แม่งโคตรตึงดูดิฮะทางฝั่งของขี้รั่วนั้นแทบจะไม่เป็นไปไม่ได้ที่แม่งจะหลุดเพราะว่าแม่ง มีตันไง skill กดเขากดยังไม่รู้อ่ะ skill กดการทำลายล้างของเขากดหรือยังเราก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆเลยถ้าไม่กดแม่งก็ชนะก่อนได้อยู่ดีละมั้งเนี่ย ให้ตายเถอะอย่ามาดูถูกพระเอกของฉันนะเว้ย ดูฮะโอ้โหน่าจะไม่เหลือว่ะพระเอกของเราเอ้ยหลุดมาแล้วเราละครับนับไปเลย30 วินาทีถ้าตัวนี้หลุดไปแล้วรับรองว่าบ้านแตกแน่นอนฮะเฮ้ยจะตายหรือเปล่าฮะไอ้เหี้ยหลุดแน่นอนอยู่แล้วอย่างเงี้ย และที่แน่ๆเลยก็จุดจบของกรหมอยาวได้สิ้นสุดลงแล้ว เรามาดูทางฝั่งของคิรั่วดีกว่าครับว่าตันไปแล้วกี่ตัว เฮ้ยตรงนี้ตันไปแค่ตัวเดียวเองเหรอด้านหลังเนี่ยเฮ้ยตัน2ด้านหลังตัน2ฮะ ด้านหน้าตัน2ครับ โอ้โหสรุปแล้วตัน4ตัวและตอนนั้นก็กระหล่องป้องหมดเลยฮะ โอ้ยังไม่หลุดเลยอ่ะเพราะว่ามีสตันไงเล่า โกงเกินทางฝั่งของกรฮาวายาก็เข้าเหมือนเดิมครับแปะ และอย่างนี้เนี่ยจะเอาอะไรไปสู้พระรองได้วะให้ตายเถอะ ไม่ยุติธรรมกับพระเอกเลยอ่ะเฮ้ย